ครับสวัสดีครับท่าน ผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ นี้ก็ ผมจะพาท่านมาเที่ยว ตั้งแคมป์ ลองตั้งแคมป์ตอนกลางคืนกันครับ ว่า บรรยากาศ มันจะเป็นยังไงหนาวขนาดไหน หาทางลงไม่ได้เลยครับ ครับนี่ฮะเดี๋ยว จะลงไปข้างล่าง ลง ใกล้ๆน้ำครับ ดูว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงมั่ง ตอนคืนจะเปลี่ยวจะหนาวน่ากลัว หรือว่ายังไงครับนี่ครับ เราไปหาที่พักกันน้ำ ไปหา ที่พักกันนะครับ จะพามาดูบรรยากาศยามค่ำคืนดูหน่อยครับ ว่าบรรยากาศมันจะเป็น ยังไงครับในป่า
ครับหลังจากเราเดินกันมาสัก พักหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราคงจะตั้งแคมป์กันตรงนี้ครับ มีน้ำมีอะไรอย่างดี เดี๋ยวคงจะตั้งแคมป์ด้านนี้ นี่ครับเราจะ ค้างคืนกันตรงนี้ครับมองทำเลดูแล้วว่า ต้นไม้ ที่มัน ตายแห้งพุกๆเนี่ยครับมันจะเอ็นไปทางโน้นมันไม่เอ็นมาทางนี้ครับ มองทั้งหมดแล้วจะไม่มีกิ่งไม้ หรือหักอะไรลงมาทางนี้ครับ นี่ครับ ไอจุดตั้งแคมป์ของเรา เอาไทยๆน้ำนี่ไว้ก่อนเพราะตอนนี้น้ำเยอะ นี่ครับเดี๋ยวจะให้ดูครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะตั้งแคมป์ นะผูกเปลกัน ตรงนี้ครับ ผูกเปลนอนค้างคืนกันสักคืน นี่ครับเดี๋ยวทำร่มกันน้ำค้างสักหน่อยครับ โอเคครับเดี๋ยวขอ จัดการไม้ มาทำก่อน Test ครับ test ลอง test ดูก่อนครับ ต้นเล็กนิดเดียว ไป นี่ครับเสร็จแล้วครับสำหรับที่พักคืนนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันฮะต้นนู้นต้นไม้มันเล็กเหลือเกินโตหัวไม่มือนี่เอง ดูจะรับรับน้ำหนักได้ทั้งคืนไหม นะฮะเดี๋ยวลองดูนะ ก็นี่ก็ตัดเอาทางซกมา บังน้ำค้างนิดหน่อยครับเพราะตอนคืนน้ำค้างจะหนา นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกัน ครับนี่ครับ ที่พักเรา ก็เอาทางซก มาบังบังบังกันน้ำค้างคืนนี้ครับ มา เที่ยวป่า
นี่ครับ ต้นไม้ตัวนี้ครับลองดูนะ เช้า มันจะอ่อนล้าขนาดไหนเพราะต้นไม่โตเลยครับเนี่ยที่ผูกเปล นี่ครับเดี๋ยวมาดูกันครับคืนนี้ ได้ที่นอนแล้ว โอเคครับเดี๋ยว หาฟืนแป๊บ ร้อนครับ โอ้ได้ไม้ไผ่มาแล้วเดี๋ยวเรามาหลามข้าวกันดูดูจะทำได้เปล่า เพราะไม้มันบางเหลือเกินครับ นี่ครับ เดี๋ยวลองดูกันครับ
โอเค เดี๋ยวเรามาใช้ ไผ่โบไผ่บง ไผ่ตามป่าตามเขาเนี่ยครับ ข้อยาวมาก นี่ครับเดี๋ยวมาหลาม หุงข้าวหน่อยหลามข้าว ได้สักกระบอกนะ นี่ครับ ไผ่ป่า เมตรกว่าครับเนี่ย ประมาณว่าเมตรยี่เมตรสามสิบได้ ยาวมากครับ ข้อ เนี่ยครับไม่มีข้อกลางเลย ยาวเลย นะครับ เรามาหลามข้าวกัน ครับ หลามข้าวกัน สายหมดนี่แหละครับ เดี๋ยวก็ดูว่าจะกินได้ไหม กบกบกบ กบครับ โอ้ กบภูเขาครับ เกือบไม่ทัน ไม่รู้ออกมาจากไหน นี่ครับ เป็นภูเขาเปียกเลยครับ
ดี ได้กับข้าวเลยครับเนี่ย กบภูเขาโหตัวใหญ่ อยู่ตั้งนานไม่ออกมาครับ พอเริ่มมืดแล้วนะออกมาหากิน ตัวเมียด้วย ครับ ไหนละ โอ้ยข้าวหกหมดมั้งเนี่ย ไม่หกนะครับ เดี๋ยวนี้ จัดการกบก่อน อืม อืม ครับเดี๋ยวอีกสักพักมาดูกันครับตอนนี้หลามไปแล้ว ว่าจะกินได้ไหม ครับผมครับ ตอนนี้ ข้าวก็ใกล้จะสุกแล้ว ตอนนี้ก็ มันมันเอิญฟลุก ไม่รู้กระโดดมาจากไหนครับกบได้กบ ก็เลยเอากบมาย่าง นี่ครับกบเขา กบป่า ตัวใหญ่ซิซะด้วย อุ้ยร้อน นี่ครับใกล้แล้วให้สุกแล้ว นี่ได้ก็เอาปลากระป๋องมา นี่ได้กบครับเลยย่างกบกินกับข้าวซะเลย โอเคครับเดี๋ยว คอยดูกันครับตอน ข้าวสุกครับไม่รู้จะสุก หรือจะแฉะครับ เอาไว้ดูกันครับครับ ครับมันก็มืดแล้ว ที่พักเราก็พร้อม กันน้ำค้างก็พร้อม ครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกัน นะครับ กบป่า กบป๋องจะเยอะเลยครับเนี่ย นี่ครับ กล้องปรับแสงไม่ทัน นะครับกบ เห็นไหมครับ แต่ตัวพวกนี้ยังเล็กอยู่นะครับเนี่ย กบ <laughs> แกล้งมันตัวมันเล็กครับ หมาป่ากินได้หมดครับพวกนี้ นี่ครับยามค่ำคืน มืดครับ ฟังเสียง กบร้องเป็นกบป่ากบเขาครับ ร้องอยู่ในป่าเนี่ยครับ
ครับตอนนี้ข้าว น่าจะสุกแล้วเดี๋ยวลองดูหน่อยครับ ลองผ่าดูกัน ว่าจะสุกหรือว่าจะ ดิบ จะสุกหรือดิบหรือไม่ไปเลยครับ อืมกลิ่นหอมมากครับ มือ อืม หอมเลยครับ นี่ครับกบ ไม่รู้เพลมาจากไหน ได้เลยครับกับข้าว โอ้โหมดมาเต็มเลย โอ้โห นั่งได้ไหมเนี่ย มดทั้งนั้นเลยครับ มาครับกินข้าวกันครับ ให้ชิมข้าวก่อน อืม มันมาจากไหนทรายอ่ะ ทรายเขาทำไม พกน้ำปลามาหน่อยครับ น้ำจิ้มกบ อืม ข้าวครับอร่อยครับ กบเขา
นี่ครับเจ้าสวย ไม่มีดิบนะครับ มีแต่ไม้ก้นไม้ดากนิดนึงครับ นี่ครับตรงไม้มันไหม้ ดาบข้าวกินครับวันนี้ โอเคครับ ขยับขยายก่อนครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้เวลานอนนะครับ ดึกแล้ว ฟังเสียงกบ ร้องไปก่อนนะครับ วันนี้ก็ สี่ทุ่มกว่าแล้ว อากาศหนาวครับ แล้วก็ ผิงไฟหน่อยครับ บรรยากาศยามค่ำคืนครับ เงียบสงบครับ มีแต่เสียงกบเสียงน้ำไหล ฟังมานะครับ นี่ครับ นอนก่อนครับ นะครับ เขาเปลนอนแล้ว
ครับ ตีห้ากว่าแล้ว ข้างบนลมแรงมากเลยครับ หนาวก็หนาว ถ้าไปอยู่ข้างบนนู้นนะโอ้โหสงสัยจะ ลงนานแล้ว อ้าวจะหกโมงแล้วครับหกโมงเช้าแล้วดียังดีให้ลงมาอยู่ ตรง ภูเขาเขามันลงแบบนี้มันลงมาอยู่ข้างล่าง ฟังเสียงครับ ลมแรงมากเลยชายบน นี่ครับเดี๋ยวต้องรอให้สว่างสักพักเดี๋ยวลงกันครับ ตอนนี้นั่งผิงไฟไปก่อน ครับตอนนี้ก็ เช้าสว่างแล้ว ก็หกโมงครึ่งครับหกโมงเช้า แต่ว่าทางที่ผมอยู่เนี่ยมันจะมืดอยู่เพราะมันอยู่ในหุบเขา จะมองไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ มันจะเป็นเขาบังแบบนี้อยู่ ก็เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบ ไว้เพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวเก็บของกลับบ้านก่อน ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจ ทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ